โปรแกรมวันที่ 4 นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เราจะไม่ควรที่จะทำก่อนที่จะออกกำลังกายกันบ้างครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 6 ข้อห้ามในการ workout นะครับ ข้อที่1นะครับไม่ควรที่จะนอนเยอะเกินไปนะครับ เคยสังเกตไหมครับเวลาที่เรานอนนานๆ ตื่นสายๆเนี่ยเราจะรู้สึกเพลียไม่กระปรี้กระเปร่า จากงานวิจัยนะครับ เขาบอกว่าก่อนออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรานอนสัก 15-30 นาทีเนี่ยนะครับจะทำให้เราสดชื่นนะครับใช่ครับอันนี้จริง แต่ถ้าเกิดเรานอนนานเกิน 1 ชั่วโมงนะครับร่างกายจะเกิดอาการภาวะซึมนะครับทำให้เราไม่กระปรี้กระเปร่านะครับเพราะฉะนั้นการนอนก่อน workout ที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นเพียงประมาณสัก 30 นาทีไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อย่านอนนานเกินไปนะครับเกิน 8 ชั่วโมงนะครับจะทำให้ร่างกายนะครับไม่ตื่นตัวแล้วก็ทำให้เพลียได้ทั้งวันครับข้อที่2นะครับคืออย่ายืดนะครับการที่ยืดเนี่ยถามว่าดีไหมดีนะครับแต่ว่าเราต้องทำให้ถูกที่ถูกเวลานะครับเพราะว่าการยืดเนี่ยนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อเย็นตัวลง ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยนะครับสมควรที่ทำให้กล้ามเนื้อร้อนนะครับผมจะอธิบายนิดนึงกล้ามเนื้อเย็นลักษณะไหน ดูดีๆนะครับเวลาเรายืดออกนะครับกล้ามเนื้อคลายตัวมาเลือดก็จะคลายออกนะครับแต่เวลาเราบีบเข้ามาเนี่ยเลือดมันจะสูบฉีดเข้าไปทำให้กล้ามเนื้อร้อนนะครับเพราะถ้าเกิดเราไปฉีกออกนะครับกล้ามเนื้อเย็นพอเรามานะครับเล่นด้วยน้ำหนักที่แบบปึ๊กอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสมควรที่จะวอร์มข้อต่อเบาๆนะครับก่อนออกกำลังกายนะครับแล้วก็ไปยืดนะครับหรือ stretching หลังออกกำลังกายนะครับ เพราะว่านะครับการเล่นเวทหนักๆนะครับมีเลือดเข้าไปคั่งมากๆนะครับเวลาเราเล่นเสร็จเรายืดกลับเพื่อให้ร่างกายกลับสู่สภาพปกตินะครับก็จะทำให้ลดอาการบาดเจ็บได้ครับสิ่งที่ไม่ควรทำข้อที่3นะครับไม่ควร cardio แบบ HIIT นะครับมีหลายคนถามผมมาว่านะครับสมควรที่จะ cardio ก่อน หรือว่าหลังเล่นเวทดีนะครับวันนี้ผมเลยจะเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับสมควรที่จะ cardio นะครับหลังเล่นเวทนะครับเพราะการทำ cardio ก่อนเล่นเวทหรือว่าการทำ cardio แบบ HIIT เนี่ยนะครับมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับทำงานหนักจนเกินไปทำให้เราไม่เหลือแรงในการเล่นเวทนะครับแล้วนะครับยังทำให้เกิดกระบวนการขัดขวางของการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสมควรที่จะวอร์มแบบเบาๆนะครับสัก5ถึง10 นาทีก็พอนะครับก่อนการเล่นเวทเพื่อให้กล้ามเนื้อหรือว่าข้อต่อนะครับร้อนพร้อมที่จะออกกำลังกายนะครับส่วนการ cardio แบบ HIIT สมควรทำตอนไหนนะครับ ขอเข้าเรื่องอีกนิดนึงนะครับ HIIT นะครับคือการออกกำลังกายแบบหนักสลับเบานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับวิ่งนะครับ30 วิเดิน 60 วินะครับประมาณ 5-10 รอบนะครับอย่างนี้เรียกว่า HIIT หรือว่าจะเป็นนะครับปั่นจักรยานก็ได้นะครับปั่นไปที่ speed 15นะครับ30 วินะครับ speed 10 อีก 30 วิก็ได้นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าการออกกำลังกายแบบ interval training หรือว่า HIIT นะครับสมควรนะครับเล่นตอนไหน สมควรเล่นตอน หลังเราเล่นเวทเสร็จนะครับประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับเพราะว่าการที่เราเล่นเวทเนี่ยนะครับจะใช้พลังงานจากไกลโคเจนหรืออาหารที่เราทานเข้าไปนะครับส่วนนะครับการ cardio เนี่ยนะครับหลังเล่นเวทก็จะใช้นะครับพลังงานจากไขมันนะครับทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะใช้พลังงานได้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เราทาน หรือว่าไขมันที่อยู่สะสมในร่างกายของเราครับข้อที่4นะครับคืออย่าเครียดนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยคงที่จะหลีกเลี่ยงความเครียดนะครับได้ยากนะครับผมมาพูดถึงเรื่องความเครียดกันความเครียดเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนนักฆ่ากล้ามเนื้อโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเครียดนะครับจะหลั่งสารฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลนะครับขึ้นมานะครับฮอร์โมนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ไปขัดขวางการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ทำลายใยของกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก่อนออกกำลังกายนะครับพยายามทำให้จิตใจให้แบบสบายๆนะครับทำให้ตัวเองไม่เครียดนะครับ ยกตัวอย่างผมนะครับเวลาเครียดเนี่ยนะครับขนาดออกกำลังกายมาขนาดนี้แล้วนะครับความรู้สึกเลยนะครับเวลาเล่นเนี่ยจะไม่มีการตึงของกล้ามเนื้อนะครับแม้ว่าเราจะทานโปรตีนมากขนาดไหนหรือว่าเล่นหนักขนาดไหนกลับกันนะครับเวลาไหนที่ไม่เครียดนะครับออกกำลังกายแบบไม่เครียดนะครับกล้ามเนื้อนะครับมีการสูบฉีดของเลือดได้ดีนะครับทำให้กล้ามเนื้อตึงทำให้กล้ามเนื้อได้ประสิทธิภาพในการเล่นมากๆฉะนั้นนะครับก่อนออกกำลังกายพยายามอย่าเครียดนะครับจะได้มีสมาธิในการออกกำลังกายแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อนะครับได้ประสิทธิภาพในการเล่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับข้อที่5นะครับที่ไม่ควรทำคืออย่าใช้ pre-workout หรือว่าคาเฟอีนในจำนวนที่เกินโดสมากจนเกินไป นะครับจากที่รู้ๆกันนะครับ pre-workout หรือว่าคาเฟอีนเนี่ยนะครับจะเป็นตัวกระตุ้นในการทำงานของการออกกำลังกายทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับแต่ถ้าเกิดเราได้รับในปริมาณที่มากเกินไปนะครับผลดีนะครับที่พูดมาถึงเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นผลเสียซะมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราได้รับโดสเกินนะครับอย่างเช่นคาเฟอีนนะครับผมยกตัวอย่างเวลาเราทานกาแฟนะครับวันหนึ่งแก้ว2แก้วรู้สึกโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเราทาน 5-6 แก้วขึ้นไปเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมเองนะครับเคยทาน 5-6 แก้วนะครับจากที่มันสดชื่นเนี่ยมันจะ down มาทันทีรู้สึกเวียนหัวปวดหัวคลื่นไส้แล้วก็ง่วงนอนนะครับอันนี้ เลยเป็นเหตุเป็นผลว่าถ้าเราทานนะครับคาเฟอีนหรือว่า pre-workout มากเกินไปจะทำให้ร่างกายเรานะครับ down ลงมานะครับเพราะฉะนั้น pre-workout ที่ถูกต้องนะครับสมควรที่นะครับจะดูนะครับตาม มิลลิกรัมที่สมควรที่รับนะครับแต่ละบุคคลข้างกล่องหรือว่ากาแฟนะครับก็สมควรที่ได้รับไม่เกินนะครับประมาณ 50-100 มิลลิกรัมต่อวันนะครับลองไป search ดูว่ากาแฟแต่ละแก้วหรือว่าแต่ละกระป๋องเนี่ยมันให้คาเฟอีนเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลือกที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับจากผลที่นะครับดีจะกลายเป็นผลที่ไม่ดีได้เพราะฉะนั้นนะครับลองดูครับ ข้อที่6นะครับอย่ากินเยอะจนเกินไปนะครับเป็นที่รู้ๆกันนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยไม่ควรที่จะให้ท้องว่างก่อนออกกำลังกายนะครับแต่ว่าการที่เราทานเยอะจนเกินไปนะครับก็อาจจะเปลี่ยนจากผลดีเป็นผลเสียก็ได้นะครับเพราะว่า 1นะครับแทนที่เลือดนะครับจะสูบฉีดไปที่กล้ามเนื้อนะครับเลือดนะครับก็จะมาอยู่ที่กระเพาะนะครับทำให้กระเพาะทำงานหนักนะครับทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อไม่เพียงพอในการออกกำลังกายนะครับถามว่า period ระยะเวลาที่เราสามารถทานเยอะได้เนี่ยนะครับใช้ระยะเวลาประมาณสักกี่ชั่วโมงนะครับต้องขอตอบว่าประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับที่เราสามารถทานเยอะได้เพื่อให้กระเพาะนะครับได้ย่อยอาหารไปเท่าที่ควรแล้วนะครับส่วน 1 ชั่วโมงก่อนออกกำลังกายเนี่ยควรทานอาหารที่แบบเบาๆนะครับเช่นขนมปังหรือว่าเวย์โปรตีนสักสกู๊ป2สกู๊ปนะครับก่อนออกกำลังกายนะครับจะทำให้นะครับร่างกายย่อยอาหารได้ จนหมดแล้วทำให้มีพลังงานในการออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ครับและนี่นะครับก็คือ 6 สิ่งที่ไม่ควรทำก่อน workout นะครับวันนี้นะครับพักผ่อนให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้เรามาจัดหนักกับโปรแกรมวันที่ 5 กันครับ